ที่สุดแล้ว เรียกว่า ทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่าง ยกผลงานให้ความว่างทุกอย่างสิ้น กินอาหารของความว่างอย่างพระกิน ตายเสร็จสิ้นแล้วในตัวแต่หัวที ผู้ใดทำได้อย่างนี้ <laughs> ตามที่กล่าวมาห้าประการนี้ ผู้นั้นกล่าวได้ว่าเป็นคนบวชอยู่ที่บ้าน ตลอดเวลา ไม่ต้องเสียใจว่าไม่ได้ไปบวชที่วัด เพราะเป็นสตรีหรือว่าไม่มีโอกาสจะไปบวชที่วัด ขอให้บวชที่บ้านถึงทำได้ ก็จะไม่ต้องเสียใจไม่ต้องน้อยใจไม่ต้องท้อแท้ใจ แล้วก็จะได้รับผลอานิสงส์อย่างยิ่งอย่างสูงสุด ยิ่งกว่าไอ้พวกที่บวชอยู่วัด บางคนโดยซ้ำไป